ก็สวัสดีครับอยู่ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ Salomon นะครับผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับ อ่ะก็ตัวนี้ความสามารถของมันก็คือ รวยนะครับไม่ได้เก่งหาอะไรเลยคือแม่งรวยอย่างเดียวนะครับนี่คือความสามารถของฮีโร่ตัวนี้นะฮะจุดเด่นคือรวยไวจัดจัด ไม่ป่าหรอ ยืนกลางกับฟินนะครับโอเคก็ดูเนี่ยต้นเลยนะครับมันก็ฟาร์มพักหนึ่งฮะเราค่อยไปสู้เพราะว่ามัน ต้องใช้ของนะครับ โอเคมาดูฮีโร่บ้างดีกว่านะฝั่งเรามี Salomon นะครับข้างล่างนินจาวิสเลข้างบนเป็นลากับฟัก เป็นตรงข้ามนะกลางเป็นเต้าฟินนะครับผม ป่าลีแนนะครับบนเป็นเบอร์เซเกอร์ ข้างล่างเดโวกับกาเซียสนะครับผม ดึงคลิปบอมโดนดันแล้ว ไปดูความสามารถของ Salomon นะฮะ skill 3นะครับ skill ติดตัวได้รับโบนัสทอง4หน่วยจากการฆ่า unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่นะฮะและ unit ที่ไม่ใช่บอสแล้วก็กดใช้งานได้ นะครับ unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่จะได้รับโบนัส70หน่วยโบนัสทองอะทอง70โกง่ายๆเหมือนมือฟาร์มมือโยนอะ มันคือมือฟาร์มมือโยนนั่นแหละ ความสามารถต้องเป็นเลเวล2ขึ้นไปนะครับจึงสามารถเลือกเป้าหมายเป็น creep ป่าได้ก็อาจจะต้องรอเวล2ถึงเข้าป่าแล้วก็โยน creep ป่าได้ นี่ครับเห็นไหม เหมือนมือฟาร์มมาแหละง่ายๆมือฟาร์มแล้วก็ passive ก็ตีได้โบนัสเพิ่ม มากันนี่แหละรวยอย่างเดียว skill 1กดใช้เรียกลูกแก้วออกมานะครับตอนนี้ยังไม่ใช้ skill 2น่าจะโดดนะโดดมี damage slow ulti นะแปลงร่างฮูห้า ulti ก็ความสามารถน่าจะแบบเลือดเด้งไว นี่อันนี้ skill 1นะก็ skill 1ใช้แบบช่วยฟาร์มได้ไวด้วยมั้ง เดี๋ยวมันก็ไปป่ามันก็ยืนโง่ๆไปก่อนปั๊บนี่42บวก8เห็นไหมไอ้ตัวเลขบวกขึ้นมานะครับก็คือตัวเลขของ skill 3ที่ ได้เงินเยอะขึ้นมา อยากโดนขี่ไหมฟินนี่ <laughs> โดนฟินกดแล้ว อันนี้ยัง skill 2ครับไม่เต็มนะครับเต็มอาจจะได้ตังค์เยอะกว่านี้ คือเคยเล่นไม่เคยทำคลิป Dota 2มันมีตัวหนึ่ง ชื่ออะไรไม่รู้วะมันเหมือนมันตีแล้วขโมยเงินปะหรือฆ่าแล้วขโมยเงินศัตรูได้อะไรเงี้ยถ้าเล่น normal แล้วใน HoN มีอย่างนั้นนะมึงร้อง <laughs> ตีแล้วขโมยตังค์อ่ะ ตายฟินเสร็จลา เยแนกับฟักก็จะได้ฮะดึงทีเดียวโอเคสวยอยู่ แล้วเดโวมาโอ้โหโดนดึง double ตายแล้วโดนปล่อยตด skill 2ไอ up ด้วยฮะคนหนึ่งเลย คนหนึ่งเลย คนหนึ่งเลย เอามึงเก็บ skill ไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ฟัก สวย ตายไปหนึ่งด้วยนะก็คือแบบขนาดเขาเรียกว่าอะไรวะ ขนาดไม่ได้คิวไม่ได้อะไรด้วยนะแต่ว่ามัน20กว่าทีแม่งฟูอะ GPM แม่ง 1,300 อะ ถ้าได้คิวแม่งก็จะรวยกว่านี้นะ ขนาดเล่นแบบว่าไม่ค่อยได้คิวนะช่วงต้นอะ ตอนนี้อัพ3แล้วครับ อัพ3ก็ได้12โบนัสนะฮะแล้วก็โยน creep ได้100 ตอนนี้อัพ ulti แล้วครับ skill 2ยังไม่ได้อัพ แล้วไม่ออกมือฟาร์มมาเพิ่มอีกนะครับโอ้โห ออกมือฟาร์มมาโยน creep ช่วยอีก skill 3ก็ cooldown นาทีนึงนะ ไวกันนี้ก็เดี๋ยวรวยเกิน มือฟาร์มก็เหมือนกันนะฮะใช้ในการ กิน creep แดก creep นอกจากนั้นยังได้ความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ
One of your crypts is under attack.
ใช้กำจัด creep ทั่วไปนะฮะได้รับ190โกจากการฆ่าและประสบการณ์2เท่า โอเดโวเก็บ2นะครับข้างล่าง สีจะแย่ ปั๊บ มานี่ ฟินว่าไงฟินยิงฟรี ฟินเอาฟินทีเดียวฟินซูมมาแล้วบ้างเรียบร้อย ลาครับสวนมา ลาสวนฟินโอ้โหฟินยิงไม่เข้า โดนนะครับโดนตันฟินล่วงแน่นอน ฟิน เอ้ยมีคน warp เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ warp ป้อมตีนะน่าตีไหมดีแน่ล่ากขวามา แล้วนี่ลอยหนึ่งชีวิต เกิดมา Berserker จับ คอเรียบร้อย สีจะแย่นะฮะตอนนี้ ประเด็นคือถ้าเพื่อนทนเลนไหวมันก็โอเคแต่มันก็เกิดแต่ถ้าเพื่อนเลนแล้วเลนแพ้เนี่ยมันจะเกิดไม่ทันแล้วนะ มันคลิปหมาโอ้โหแม่งคิวกันเละเทะเลยอย่างนั้นนะฟาร์มไม่ทันแน่นอน แม่งบวกกันเละเทะเลย แต่นอร์มอนดีนอร์มอนเก่งเลยตัวเนี้ยเพราะมันฟาร์มไว มา ฟาร์มต่อ เหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนแบทแมนนะฮะแบทแมนไม่มีพลังพิเศษรวยอย่างเดียว ถ้าเทียบกับซูเปอร์แมนและเดอะแฟตและตัวอื่นมันจะมี พลังพิเศษนะครับไอตัวเฮียเนี่ยมันคือเหมือนแบทแมนใน DC ป้าไอ้เฮียนินจาไอเวน โอ้โหค่า regen เหรอ แม่คลิปตัวหนึ่งก็เอาแล้วครับโดนดึงแล้วฟัก ไม่น่ารอด เรียบร้อย เอาละครับยังไงเลนเหมือนจะแย่นะฮะ7-10ตามอยู่3ตัว โอ้ยิงเข้าป่ายิงรวยไวว่ะ Skill 2คือโดดไปหาศัตรูครับมี damage ติด slow แล้วก็ skill 3 up เต็มนะฮะเน้น3เลเวล4โบนัส16หน่วย โบนัสโก16หน่วยแล้วก็โยน creep ได้130มือฟาร์ม cooldown เท่าไหร่วะไม่เห็นเขียนบอกแต่มือฟาร์มเหมือนจะ cooldown นานนะ นี่ฮะโอ้โหด้วยแดกไปได้
Slithering.
190นะครับ cooldown นาทีกว่า ได้ EXP 2เท่าตายอาวิเล
Get on your
The blood!
ตายเข้าป่าไป แต่ว่าต้าแม่งเท่นะไม่งู skill 3เหมือน ไอเนี่ย ตะเกียงวิเศษอะอาลาดินจินนี่ อาลาดินเป็นคนใช้ตะเกียง
Roadkill.
คือแบบจินนี่ ขอพร3ข้อ ข้างบนไม่ เบลเซอร์เกอร์อุ้ยได้ไม่ขาดหน่อยนะครับลา ฟาร์มต่อครับ
I see them.
วิธีฟาร์มก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับแค่เอา skill 1ไปปั่นแค่นั้นแหละ ไม่มีความซับซ้อนหรือเทคนิคอะไรต่างๆนี่ฮะ skill 1ปั่นแค่นั้นแหละ ถ้าดึงได้หลายๆกองก็ยิ่งรวยไวกว่าเดิมมาฟาร์มง่าย เพื่อนไม่ดึง creep ให้หน่อยนะนินจาก็ฟาร์มอยู่ครับ นี่ครับโยน creep ไป ดูเลเวลก็เท่ากับฟินกลางนะตอนมันก็กลางมาก่อน
The Legion have destroyed
เวล10 อะเวลนำครับ
a Hellborn belfry.
คือฟาร์มรวยกว่าเลนแน่นอนตัวนี้
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เรียบร้อยกลางแตก โอ้มือฟาร์ม cooldown 2 นาทีเหรอวะ2 นาทีได้200อ่ะ skill 3ดีกว่า
One of your crypts is under attack.
skill 3 1 นาทีได้130 skill 3ดีกว่ามือฟาร์ม ส่วนมาก CM เขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ส่วนมากออกแต่ไอ NM หรือว่าเจอพาไซ วิเลยิงโดนมาสวย เก็บฟรินไม่ได้ครับเจอรีแนคอไปวิเล แต่ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> เหมือนแบบจะสับแล้วมัน ดังแมปหรือเปล่าสับไม่โดน
Slithering. I got this one.
อันนี้มีเงินต่อนาทีบอกว่ามีวะเนี่ย เงินต่อนาที700นะครับตอนนี้ ป๊าบ เงินต่อนาทีก็คือ700ต้องพันกว่าถึงจะเยอะนี่ 1,300 อ่ะ 1,500 นี่ได้ 1,500 <laughs> พี่ว่าไง มี 3,500 แล้วครับออกของมาดีกว่าไป ออกอะไรขวากระจายเหรอ ไม่ต้องกระจายแล้วมั้ง skill 1อย่างเงี้ย
I am.
แค่นี้ก็ฟาร์มไวแล้ว โอ้ยถ้ามีคนแบบช่วย stack creep ให้ยิ่งรวยไวกว่าเดิมเยอะนะ แบบจะมี sup ส่วนตัวให้เล่นอะ ทำอะไรรอโยน creep เหรอ โอ้โห ร่ำรวยครับร่ำรวย มา10 นาทีนะ10 นาทีละ เต็มเต็ม10 นาทีเต็มเต็ม นี่แปลงร่าง
One of your crypts is under attack.
โอ้ยร่างแปลงโคตรเท่อะ
I got this one.
มา เพื่อนก็บอกเป็นไงบ้างตอนนี้โดนแค่ป้อมกลางไปนะครับ ประกอบรวม10 ต่อ 12ก็เพื่อนยังถูๆได้ไถนะไหวอยู่ ถ้าแบบฉีกจัดมันก็เกิดไม่ทันนะออกเป็นม็อกเลยนะฮะ ครับเดโว มีเลเฮกช่วยครับตัน เบอร์เซอร์เกอร์จับกระชากเรียบร้อย
I have honor our
มาไงมาดูนี่ดีกว่า ข้างบนยังไม่น่าบวก โอ้โห ก็ยังดีที่หนีรอดครับ มามีม็อก
Anywhere but here.
ม็อกก็ได้ damage เยอะอยู่ครับ75หน่วยแล้วก็หลบหลีก 15% แล้วก็มีความเสียหายต่อวินาทีนะครับ50หน่วย
Kill.
ก็สามารถ เนี่ยฟาร์มได้2กอง
One of your crypts is under attack.
ชิ วๆ skill 1ไป
This way.
ไม่ออกมาชาดินหน่อยแล้วเพื่อน โอ้ย เงินต่อนาทีเท่าไหร่ฮะจะ800ละ700กว่า10นาทีอะสมมติว่า700ก็10นาทีก็7,000ไง คำนวณง่ายๆนะฮะ ไปครับเข้าป่าต่อ <laughs> ไอ้นี่มันแย่งด้วยเนี่ยไอ้เพื่อนเราอะ นินจากับลามันก็แย่งคิวเราไปด้วยนะ
I love roadkill. Slithering.
ดูดิเนี่ยถ้าไม่มีคนแย่งอาจจะไวกันนี้ โดนแย่งครับโดนแย่ง เฮ้ยโอ้โหอันนี้ยังได้อันนี้ได้โบนัสปะเนี่ยกบ
I
<laughs> ไอ้กบได้โบนัสจาก
honor.
skill 3อ่ะเนี่ยกบได้1เหรียญเลยครับ
I got this one.
โยนคีบไป ถอยทำไมกลัวเสียว เสียวอ่ะเดโวอยู่อ่ะ
As you say.
โอ้แปลงร่างฮะ ulti ก็คือ ฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างรวดเร็วครับ ฟื้นฟูเลือด55หน่วย อัตราฟื้นฟูมานา8หน่วยในระหว่าง cooldown ลดลงเอ้ย
Honor.
skill อะไรลดลง skill 1 skill 3ป่ะ skill 1ลดลงเหรอ
I.
และ skill 1 skill 2 cooldown ลดลงทันติ มาฮูห้าฮูห้าอุ้ยฮูห้าโอเคเก็บ Berserker ไปได้
As you
ว่าไงฟินโดดใส่ฟินนะ skill 1ไปโดนเต็มเต็มว่าไงล่ะฟินมาเก็บไป2 มีรูนเฮดอยู่ครับเยแนคออย่าเดี๋ยวโดนปั้นโดนปั้นให้ม็อกเบิร์นมาตอนนี้โดนม็อกเบิร์นอยู่ ม็อกเบิร์นเอ้ย ตะกี้หนึ่งไปเอ้ยระวังวิ่งสับยังให้ม็อกเบิร์นให้ม็อกเบิร์นโดโอ้โหแลกกันไปเฮีย โดนม็อกเบิร์นบวกโดนสับถ้าวิ่งหนีไปนี่แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะก็ได้คิวอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันอดใจไม่ไหวไงมันจะตายไงแม่งสับไวอีก กลัวนินจาแย่งด้วยหรือว่าไม่รู้ โอ้ตาย สองนะครับแต่คือถ้าเราจะไม่ตายแล้วได้คิว สักหน่อยหนึ่งมันก็จะไว นี่ก็เท่าไหร่แล้ว800ครับเงินต่อนาที วิเลมึงสวยแล้วตันพลาดไป นะอีก10วิเกิด นินจาเอามือฟ้าเหมือนกันนะครับผมแล้วดึงมาเอาติดคีป ออกเป็นบูสวาร์ปนะครับ ออกอะไรต่อไม่รู้ว่าบน เริ่มได้คิวเหรอ มาสู้เบอร์เซอร์เกอร์ได้ป่ะเวลโดดไป15นะ ไปฮูห้า โดด นี่ฮะอันติโดดไปฮูห้าฮะไปไหนครับผม ลายคามันนี่สกิล2คูดาวเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ไป อ๋อไม่เอาด้วยครับเอาคีบอย่างเดียว
One of your crypts is under attack.
ไม่ไล่ค่าเลยแบบว่า รอให้เด็กมันโตกัน
The Hellborn have destroyed
ขุนให้อ้วนก่อน
a Legion Belfry.
<laughs> เอาเป็นดาบแดงนะครับ อันนี้ สแต็กขโมยคลิป เรียนแน่ ออกมันได้โบนัสทุกตัวเลยปะ ทุกคลิปทุกตัวไอ้คลิปกองเล็กๆก็เนี่ยไหนๆคลิปกองนี้ ก็รวยอะดิ มันได้มันเยอะแล้วมันก็ ตีแป๊บเดียวก็ตายแล้ว คลิปน้อยอ่ะคลิปน้อย นะครับบอกว่า16 16 16มาดึงมา ดึง3กองถึงปะ เอ้ยถึงว่าโอ้โห3กองนี้แจ๋วแหววเลย ไอ้เหี้ยแม่งเดินกลับ stack creep โอ้โห double stack ครับรวยฮะชุดนี้ร่ำรวยเลย ไปแบบเดียวครับ โอ้โหแดก creep อีก
I
มา ชุดนี้ว่าไง
this way.
ไอเนี่ยดูชุดนี้แม่งได้โบนัสป่ะ ถ้าได้โบนัสก็ รวยนะ ไปเก็บหนึ่งใบป๊าบอุ้ยได้ด้วยฮะโอ้โหชุดเล็กนี่แม่งคุ้มจัดไอ้เหี้ยฟาร์มวิเดียว ได้แบบเป็นร้อย โอ้ย โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ยค่าเงินต่อนาที900กว่าไปแล้ว ออกอะไรครับดับคู่เปล่า
But here.
มาคือของนำแม่งยังไงก็โหดไงเกมเนี้ย แต่มันต้องนำเยอะๆหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็มี แยกล่างนะครับ2ชิ้นใหญ่ไปแล้ว15 นาที ไปไหนฟิน ปล่อยมันก่อน เฮ้ย โอ้โห เดโวบูสวาพีเคมากัดนินจาฮะ แล้วโดดช่วยครับฮูห้าฮูห้ามา โดนจีฟินยิงแยกล่างไปก่อนปากระชากมา แล้วเดโวว่าไง โอเค มานาไหมมี ให้มึงออกมาใช้ดิเถอะ มึงขาย โล่หรือ <laughs> ขวานไปก็ได้นะ อย่าแต่พกมานาติดตัวอยู่ จึ๊กโอ้ย โดนซูมเนคอ แล้วยังไง เอ้ย โอ้โห ตายอยู่ดีฮะ โอ้ สวยไปตรงข้ามเลยฮะ ฟิน เอาลีเนสับ โอ้โห ตายวับดูข้างล่างฮะ เบอร์เซอร์เกอร์ใส่เดียวกับลาอยู่ ลาวิ่งก่อนนะผม ลาไปก่อน <laughs> ลาไปก่อนเรียบร้อย นินจา นินจา เฮ้ย มีเกิด เอาละครับ โดนจับ เอ้า ชิบหายเข้าไปไหมเนี่ย ตาย ตายนะ รีเน่ รีเน่ โอ้โห สกอร์ 16-28 ครับตอนนี้ ไม่ <laughs> รู้เกิดทันเปล่าเหี้ย เพื่อนไม่ไหวแล้ว
Anywhere but here.
มา เกิดมาแล้ว ไปฟักไล่สโลเดโวอยู่นะครับ ไป ฮูห้า ฮูห้าเลย แปลงร่างเลย ไม่แปลงครับ แก้บอร์ดก่อน ไปของข้ามาป่วนป่าเราแล้ว <coughs> โอ้โห ตายครับ โดดใส่เดโวเลย โอ้ย เยอะว่ะ แยกล่างไป มาครับ แยกล่างครับ skill หนึ่ง โดดใส่ฟิน ฟินไปไหน ฟิน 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 เอ้า เดโว <laughs> ดึงลาไปตายเฉยครับ ดึงเข้าไปคิว แล้วสวยอยู่จังหวะนี้ มา มีแป๊บเดียวมี 4,000 เนี่ยครับ เบอร์เซอร์เกอร์จับกระชากวิเลไม่รอดนะครับ กาเซียได้คิว โดดใส่กาเซียครับสวยว่า เบอร์เซอร์เกอร์ว่าไง เก็บไป4ไฟนี้
The Legion have destroyed the Hellborn Belfry.
โอ้รวยอะไรเงี้ยรวยรวย หายซี่อย่างงี้รวย เอ้ย ม็อกมันหลบหลีก 15% นอกวิงโบทับปะวะ ไม่ทับมั้ง ก็มาบวกเปอร์เซ็นต์มาบวกกันเองมั้ง คราวนี้ก็ตีมันโดนยากเลย โอ้ออก hard แล้วครับ วันนี้เป็นบอส map แล้ว โอ้มี hard ตอนนี้เงินต่อนาที1,100อะเงินต่อนาที โอ้โหนี่ขนาดแบบว่าเราก็ตายด้วยนะ เราก็ไม่ได้ฟาร์มแบบ ไวแบบ
Suffering
ไม่ได้ฟาร์มแบบ
is
เคี่ยวแบบไวแบบขนาดนั้นน่ะเข้าใจไหม แบบไม่ได้เก็บทุกเม็ดขนาดนั้นด้วยอ่ะ มีตายบ้างมีนู่นบ้างนี่บ้างอ่ะ ถ้าฟาร์มแบบเก็บได้ทุกเม็ดนี่น่าจะรวยกว่านี้
Slithering.
เนี่ยยังมีเราโดนยงโดนแย่งบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ก็น่าจะชนคลิปใหญ่สบายแต่มันไม่เอาเลยคลิปเล็กคุ้มกว่า มาครับโดดช่วยฮะสับอะไรสับอะไรเพื่อน <laughs> เอาตายอยู่ดีฮะฟัก มาครับอันตีไปฮะ มีฮาร์ดแล้วไม่ลงแล้ว โอ้โหมีฮาร์ดบวกอันตีเลือดเด้งเท่าไหร่เนี่ย108 ไอ้เลือดมึงเด้งเข้าบ่อมาดิฟิน มาเอาคืนยังไงกาเซียส โดดใส่ทีเดียวโอ้โหมา โอ้ฮาร์ดนี่ก็เด้งเยอะอยู่อะบวกอันติ คือเด้งเท่าบ่ออะ ตอนเปิดอันติเรามีฮาร์ดอะเดโวมาดิเดโว อันนี้ไปแล้วโอ้โหไม่มีซีซีด้วยตัวนี้ เอาอะไรคอนตันแม่งเลยบ้า ไปไม่รู้ว่ามันเล่นสายอะไรก็ได้อะมัน พอสามารถ ไม่มีอะไรที่จะมา คอมโบอะไอเทมมันได้อะคือแม่งรวยอย่างเดียวอะ มันทรงแทงๆอะมั้ง ออกแทงๆออกไปเรื่อยออกอะไรก็ออกไปเถอะตัวนี้ กระทาฟ้าช่วยอะไรเนี่ยฟูดาวเหลือ40วินาทีนะครับ กระทาฟ้าก็ได้อยู่ <coughs> คอแห้ง จาก60เหลือ40แปลงร่าง30วินาทีเอ้ยสวยนะกระทาฟ้า
I smell a rat this way.
แล้วมาเป็นวิงโบโอ้ยเสียงหายว่ะแป๊บนึง มาวิงโบ กำลังมา ไปนะเจ้าฟินนะโดดไปเลย ฮูห้า โอ้ยตามใครตามฟินตามฟินตามฟินนะผมรอโดดไอ้ผิดทางผิดซอยเอามีบอร์ดพอดีฟินวิ่งหนีอยู่ครับฟินฟิน <laughs> ฟินหนีไปไหนฟินฟินเรียบร้อยโดนม็อกเบิร์น ตีแนววาร์ปหนีครับโอ้โหโอ้โห เอาไม่ลงครับผม วิงโบหลบหลีก 35% นะครับ ม็อกอีก15แจ๋วเลยอย่างงี้สวย
Gruesome twosome.
คอนไปน้องนินจาบอก 35 บวก 15ได้เท่าไหร่วะเนี่ย 40 50พอดีป่ะ35 บวก 15 50 50พอดี เปอร์เซ็นต์การหลบหลีก50หน่วยนะครับ ก็ครึ่งครึ่งอ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามันมีฟินนะ คอมเมนต์คลิปก่อนนะ บอกว่าเพิ่งรู้นะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นมิงโบฟินไม่ต้องออกของแก้ คือสมัยก่อนอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเว้ย skill 3มันสามารถตีโดนแบบ 100% เหมือนซาเวทปัจจุบันมันเหลือ 60% แล้วอะถามว่าต้องออกไหมออกก็ดี เพราะว่ามันไม่ได้ 100% เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนออร่ามันให้เพื่อนได้ด้วยนะ ออร่า skill 3เนี่ย 60% เนี่ยออร่าเนี้ยส่งผลกับเพื่อนด้วย นะฮะถ้าดูเดโวอ่ะใครอยู่ใกล้มันอ่ะก็คือมันได้ความสามารถนี้หมดเลยนะฮะเนี่ยรีแนอยู่ใกล้เห็นไหม 60% ที่จะตีแบบทูนะฮะ แต่ก่อนน่าจะ100ตาย ชิ้นท้ายครับน่าเป็นคอนตันใหญ่นะมันอึดด้วย อึดด้วยตีตันด้วย ตอนนี้เงินต่อนาที 1,200มาแล้วนะครับ คิวไป12อะ มา เรียบร้อย <laughs> ลาได้นะครับ โอ้บอสแม่ไปแล้วคอนตันใหญ่ได้เลือดเยอะด้วยนะมันเพราะว่ามีส่วนผสมของโลบ็อก
Get on your belly.
โดด นินจาได้คิว
Legion have destroyed a Hellborn belfry.
I smell a rat this way. I
ไปโอ้โห เดโวสวยขอบใจมาก <laughs> โดยดึงมากัดโอ้ 3-1ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วมาแยกล่างนะโดดใส่ฟินนะผม มาดีเก็บฟินไปได้แล้วไปไหนดีแน่เก็บไป2อุ้ยเดโวดึง ดีไม่เข้าบอเข้าบอตายนะมาครับคอนตันใหญ่ เลือดเกือบ 4,000 นะครับก็เป็นแทงดีๆตัวหนึ่ง
A Hellborn belfry.
โอ้ยวาร์ปล่างครับ เงินต่อนาทีตอนนี้เท่าไหร่นะ 1,300 โอ้โห เงินต่อนาที 1,300 อ่ะยังมันรวยจัดเลย มาหลุยต่อเอ้ยเอาล่างคนเดียวด้วย เพื่อนเอาบนกันไม่ได้ด้วยนะครับ มันเลยโยกมาล่างคนเดียว เท่าไหร่วะ24 นาทีอ่ะ23 นาทีของฟูอ่ะฟู6ช่องอ่ะ20 กว่านาทีเท่านั้นนะแม่งฟูละ
Has been destroyed.
แล้วมาดีมาลุมดีมา เอาลงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> ตีก็ไม่โดนนะฮะเลือดก็เยอะ อัตราการฟื้นฟูก็เยอะนะฮะ ไปฟินโดด ไปไหนฟินฟิน ฟินแยกล่างสวย เรียบร้อยเก็บ2
Gruesome twosome.
ไปไหนไปไหนไปไหนฮะนี่ เอ้ยถ้าเปลี่ยนใน แยกล่างเป็นฟอร์ดวูฟผมว่ามันน่าจะ เข้าจำกว่านะแต่ว่าแล้วแต่คนเล่นน่ะมันอาจจะอยากตีไวด้วยก็ได้นะ
Haunted mansion
เพราะฟอร์ดวูฟมาได้ความอึด
has been destroyed.
ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแทงแข็งแข็งแข็ง slow
Destroyed.
แต่อย่างที่บอกครับ Salomon ผมว่ามัน ฟรีสไตล์อ่ะมันออกอะไรก็ได้อ่ะแล้วแต่เลย
Has been destroyed.
ออกอะไรครับ โอ้โหไม่เอารองเท้าด้วยฮะออกเป็นเกาะกระดูกนะครับหมูคราวนี้ก็ ตีไวรถเกาะ
The Legion have
เรียบร้อย <laughs> นี่
Hellborn
ก็ต้องให้เวลามันฟาร์มสัก15 นาที เดี๋ยวพาวิน ก็จบที่16 kill นะฮะเงินต่อนาที อ้าวเงินต่อนาทีแม่งหายไปวะต้องก่อนจบวะ เงินต่อนาที 1,300 นะครับ ก็ไปนะครับบ๊ายบาย
Belfry.